สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Square กับหน้าที่ของดิฉันแนนกัญญาดาศรีธมูปถัมภ์นะคะ เจอเจอกัน สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงตรง รายการเราเป็นรายการสดค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟข้อมูลดีๆ และเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพ ยิ่งช่วงนี้อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วก็มีพายุเข้าในหลาย ๆ จังหวัดนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้มาทำงานก็โอ้ฝนเทมาเลยก็ระวังป่วยระวังเป็นหวัด แล้วก็ระวังน้ำท่วมกันด้วยกันละกันนะคะ มาค่ะติดตามรายการเราแล้วทั้งสี่ช่วงรับรองว่าคุณผู้ชมนั้นจะกินดีอยู่ดีชีวิตดีและมีจิตใจดีแน่นอนนะคะ ยิ่งเวลาใกล้ๆเที่ยงแบบนี้อยากจะให้ทุกคนนั้นกินดีอยู่ดี ก็เลยจะพาไปพบกับเมนูที่น่ารับประทานแล้วก็ทำตามได้ไม่ยากเลย วันนี้เชฟจาดีจะเข้าครัวและพาพวกเราทำข้าวผัดตะไคร้ เครื่องสมุนไพรแน่นๆเนี่ยแหละค่ะรับรองว่าต้องเด็ดอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนนะคะ ส่วนจะมีส่วนผสมและวิธีการทำยังไงบ้าง ตามไปเลยค่ะในช่วง Healthy Delicious ค่ะ
ช่วง Healthy Delicious.
สวัสดีค่ะ พบกับจาดีนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีกับเมนูสุขภาพในช่วง Healthy Delicious ค่ะ วันนี้กับเมนูข้าวผัดตะไคร้เมนูนี้ทำง่ายมาก อร่อยมาก แล้วก็ใส่อกไก่ด้วยค่ะ ถ้าอยากจะรู้สูตรแล้วก็อัตราส่วนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้าวผัดตะไคร้ส่วนผสม ข้าวกล้องหนึ่งถ้วย ตะไคร้สับหยาบหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงสับละเอียดหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยอ่อนบุหยาบหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ อกไก่ติดหนังหนึ่งชิ้นเล็ก ตะไคร้ซอยบางหนึ่งส่วนสี่ถ้วย พริกชี้ฟ้าสับหยาบครึ่งช้อนโต๊ะ ผักชีสับหยาบครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ อย่างแรกค่ะเราจะมาหมักไก่กันก่อนค่ะ จะดีใช้เป็นอกไก่นะคะ แล้วก็มีติดหนังด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราจะใส่เป็นหอมแดงค่ะ เพิ่มความหอมให้กับไก่หน่อย แล้วก็เป็นตะไคร้สับค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบเป็นตะไคร้เป็นตำเลยก็ได้นะคะ เขาจะแบบเข้าเนื้อแล้วก็เข้ากลิ่น หรือว่าเป็นสับก็จะมีเขียวๆค่ะ อร่อยไปคนละแบบ เกลือนิดนึงเพิ่มความเค็ม น้ำมันหอยค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมหน่อย เรียบร้อยค่ะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะหมักไว้ที่ครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าใครที่หมักนานๆเลยอะค่ะ จะหมักเป็นชั่วโมงก็ได้เขาจะเข้าเนื้อมากขึ้นค่ะ แต่ว่าที่ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว เดี๋ยวจะดีคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็แรปพลาสติกเอาไว้นะคะ เข้าตู้เย็นเอาไว้ที่ครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวกลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันตอนนี้ค่ะไก่เราก็หมักไว้ครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว จะเอาลงมาจี่ไฟกันค่ะ จะดีใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปเลย แล้วก็ให้เขาร้อนๆนิดนึง ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ตอนย่างค่ะ คราวนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ เพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไปอะค่ะ ไก่เขาจะไม่สุกถึงข้างใน หรือว่าถ้าเป็นไฟอ่อนเกินนะคะ ไก่เขาจะเนื้อแข็งๆด้านๆค่ะ เพราะฉะนั้นไฟกลางดีที่สุดกับเมนูนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ร้อนได้ที่แล้วล่ะ ใส่กันจะใช้ด้านหนังเนี่ยค่ะ คว่ำลงไปก่อนนะคะ นี่นะ เสียงเพราะมาก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอให้สุกด้านหนึ่งกลับด้านค่ะ ระหว่างนี้เราจะปิดฝาไว้นะคะ เพราะว่าจะทำให้สุกง่ายขึ้น แล้วก็สุกเร็วขึ้นค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกด้านหนึ่งกันนี่ แล้วก็ปิดด้านอีกครั้งหนึ่ง รอให้สุกค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนี่ สีเหลืองทองแบบนี้เลย กลับด้านขึ้นมา ปั๊บ แล้วก็ยกใส่จานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน นี่ สวยๆเลย คราวนี้ค่ะ เรามาผัดข้าวกัน จะดีจะเปิดเป็นไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดเดียวเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ แล้วคราวนี้เราจะมาใส่เป็นเครื่องหอมๆกัน ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ตะไคร้จะดีมีสองอย่างเลยนะคะ ที่สับเอาไว้กับมีหั่นแฉลบบางค่ะ แล้วก็พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนเนี่ยใครชอบเป็นแบบของจะดีก็ได้ เป็นสับๆก็ได้ หรือว่าใครที่ชอบเป็นแบบชิ้นๆแบบนั้นก็อร่อยค่ะ ก็ตามชอบได้เลย แล้วก็เพิ่มความเผ็ดนิดนึงใส่พริก ตอนนี้ก็กระทะร้อนแล้ว จะใส่ตัวสมุนไพร ลงไปเลย สองชนิดเลย เพิ่มความหอมลงไปปุ๊บกลิ่นมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงด้วย เพิ่มความหอมสมุนไพรมาก นี่ผัดผัด ใครชอบกระเทียมใส่กระเทียมลงไปด้วยก็ได้นะคะ พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกค่ะ ถ้าชอบเผ็ดร้อนก็เป็นพริกขี้หนูแทนได้เลย คั่วให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาหอมค่ะ แล้วเราค่อยใส่ข้าวกัน ถ้าใครชอบปรุงรสก็ได้นะคะ จะใส่เป็นเพิ่มความเค็ม เพิ่มความหวานก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากจะเป็นแค่แบบกลิ่นหอมของตัวสมุนไพรแล้วก็ข้าวเลยก็ได้ ของจาดีเดี๋ยวใส่เกลือลงไปแค่นิดเดียวเลย เป็นตัดรสชาติ วันนี้ค่ะจะดีใช้เป็นข้าวกล้องค่ะ สีเหลืองๆแบบนี้เลยตัวข้าวกล้องเนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะเหนียวกว่าตัวข้าวสวยที่เป็นสีขาวธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นทำข้าวผัดสมุนไพรออกมาจะอร่อยมาก หรือว่าถ้าใครชอบเป็นแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเหนียวเหมือนกัน แล้วก็จะหอมอีกแบบนึงค่ะ ตอนนี้ค่ะตัวสมุนไพรเราสีสวยได้แล้ว เป็นสีแบบอมทองทองแล้วค่ะ จะใส่ข้าวลงไปทั้งหมดเลย จะเหมือนเป็นข้าวผัดสมุนไพรค่ะแล้วก็มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าเป็นข้าวหุงสุกใหม่ๆนะคะ เป็นข้าวที่แข็งค่ะ หรือว่าจะหุงเอาไว้เอาเข้าตู้เย็นก็ได้ค่ะ เพราะว่าข้าวที่แข็งอะค่ะ พอไปผัดปุ๊บพอทานนะคะ เขาจะไม่แฉะแฉะค่ะ เป็นเคล็ดลับเลยล่ะ ใช้ข้าวที่แบบเย็นแล้ว ผัดให้เข้ากัน ตอนนี้สีน่าทานมาก เดี๋ยวจะดีขอผัดข้าวก่อนนะคะ ผัดข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ ผัดข้าวเสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เรามาจัดจานกัน ตักข้าวใส่เลย นี่ออกมาน่าทานมากเลยอ่ะ ดูแบบมีเครื่องเครื่องสมุนไพรสุดๆ แล้วก็เราจะคว่ำข้าวเลยล่ะ ปึ๊บ นี่น้องออกมาน่ารักมากเลย คราวนี้ค่ะเราจะมาหั่นไก่กัน หรือว่าถ้าใครแบบใส่ไปทั้งชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ว่าเราจะ หั่นให้ทานง่ายขึ้นอีกนิดนึง หรือว่าถ้าใครไดเอทอะค่ะ ใช้เป็นแบบอกไก่แล้วก็ลอกหนังก็ได้นะคะ แต่ว่าของจาดีเนี่ยมีติดหนังนิดหน่อย อกไก่ค่ะ วิธีที่ทำให้เขายังแบบจุยซี่อยู่อะค่ะ มีสองอย่างคือหนึ่งขั้นตอนตอนการหมักอะค่ะ เราจะหมักแล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาที กับอีกหนึ่งขั้นตอนเลยที่จะดีบอกไปคือตอนที่เราจะเอามาจี่ไฟอะค่ะ เราจะต้องปิดฝาเขาด้วยแล้วเราต้องใช้ไฟกลางค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปอะค่ะ เขาจะสุกแต่ข้างนอก ข้างในเขาจะยังแดงๆอยู่ หรือว่าถ้าใช้ไฟอ่อนเกินนะคะ เขาสุกทั้งหมดทั่วถึงจริง แต่เขาแห้งแห้งแห้งลงไปเยอะมากจะให้ดูว่าของจาดีเนี่ยใช้ไฟกลาง แต่ว่าตรงกลางเนี่ยค่ะ เขายังมีความฉ่ำน้ำ แต่ว่าเขาสุกแล้วด้วย เนื้อไก่จะแบบกำลังดีเลยแหละ อืม เรียบร้อย แล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูข้าวผัดตะไคร้ค่ะ พบกับใจดีได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีกับเมนูสุขภาพในช่วง Healthy Delicious ค่ะ วันนี้ใจดีขอตัวไปทานข้าวผัดตะไคร้ก่อนนะคะ บ๊ายค่ะ
ช่วง Healthy Delicious.
ชอบท่าเชฟจาดีจังเลย bye bye น่ารักนะคะ ดูเพลินมากๆ เวลาดูเชฟจาดีเข้าครัวแล้วก็ทำเมนูต่างๆ ให้เราได้รับประทานกันนะคุณผู้ชม ยอมรับตรงๆ หน้าจอตรงนี้ว่าหิวเลยค่ะ น่าทานแล้วก็ทำง่ายมากสำหรับข้าวผัดตะไคร้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นข้าวกล้องเพื่อจะได้ดีต่อสุขภาพ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ จะได้ทานของดีมีประโยชน์แล้วก็สุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ เอาละช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าแนนมีเรื่องราวเจ๋งๆในการดูแลสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมกันต่อจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามนะคะ